สวัสดีครับวัยรุ่นที่กำลังเตรียมเอนเบาะจัดขนมจัดของกินเข้าช้อนและกำลังจะเอาเข้าปากไว้อยู่นี้แหละหรือสำหรับบางคนที่ก็นอนอยู่บนเตียงและเอามือเนี่ยไปเกาตูดแล้วก็ดูไปด้วยทั้งหลายนะครับก่อนที่จะดูเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ถ้าแวะคอมเมนต์หน่อยก็ดีจะเขียนว่ามาก่อนคนแรกบวก1บวก2บวก3อะไรก็แล้วแต่ก็ก่อนจะรับชมคลิปเนี่ยกดกันสักหน่อยได้ไหมล่ะขอนิดนึงเอามันคงจะไม่เหนื่อยหรือเหนือบ่ากว่าแรงมากหรอกมั้งไม่ไงวัยรุ่นกดแล้วใช่ไหมกดแล้วใช่ปะถ้ากดแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยวัยรุ่น
เย็ดเจอกูเดาะ
ชนะไปรอบมึงแล้วว่ะเหลืออีกสองรอบ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเขาเต้นกลุ่มงั้นนัด
ไอ้เกมนี้มันเต้นเพิ่มเลือดได้ปะ
ไม่ได้
พี่ปอนพูดบ่อยขนาดนี้สงสัยต้องไปเยือนไอช็อตละมั้ง
โอ้ยเขียดเล่นละ แม่งเกมไอ้เกมเฮียนั่นแม่งพี่เสียตังค์เดือนละแต่ก่อนเด็กๆอ่ะเดือนละ2,600อ่ะ2,600
โหลดเลย
2,700อ่ะ
โหลดเลยไม่ได้โหลดเลยไม่ได้เอ็กช็อต
เอ้า มันจะดิ่งอะไรของมันเองตายพีเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปเล่นโหมดซอมบี้
โหลดเองดีกว่า
ถึงพื้นเอ้ยเบอร์ริวว่ะ
คูณ4 M2K คือปืนเฮียอะไรเนี่ย
M2K ปืนอะไรวะ MK2 หรือเปล่าวะ
เออนั่นแหละ
MK12 ปะ
เออ
โอ้ยพอรู้ว่าที่เราอยู่ตอนนี้คือที่ไหน
ที่ไหน
ที่นี่คือไอ้นี่นะวากันดา
What the fuck
มันออกมาจากหน้าหมู่บ้านเลย ได้ออกจากมาจากไอ้บ้านนั่นเลย ม
Wakanda Forever
ี นี่ว่ะ
มีอะไร
รูปปั้นเสือดำ
What the fuck
เอามาดูดิ
ไฟเดอร์
Wakanda Forever อักไอ้ที่หัวจับแม่มือควบคุมแรงดีดแนวตั้งควบคุมสายปืนหายใจพวกแรงดีดนี่ไม่
ไฟเดอร์
อะไรของดีของดี
เหนือนะความเร็วในการผัดสวนเล็ง เอาเนี้ย
ของดีของดีของดีกดชิปยิงนะกดชิปยิงนิ่งจัด
ลองดู
ที่มันสูงเข้าไปอีกรอบนึงอ่ะโคตรนิ่ง
ชิปยิงเหรอ
ตามเดอเด็กเข้าไป
เอาปอเป็ดเอาปอเป็ดมาใส่
เก็บปืนยิงสโมกไปด้วยก็ดีนะพี่มันคืออะไรอ่ะ
กลายเป็นปลาเอ็ดเป็ด
ยิงสโมกเหรอ มันคือปืนอะไรอ่ะ
พี่ที่เก็บเสียงอยู่ไหน
อ้าว
ไอ้
เมื่อกี้บอกมีคนไม่เอาก็เลยทิ้งไปแล้ว
มันมี ท้ายแบบไหนมันดีกว่ากันวะ
พี่ปอน
นี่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 
ท้ายมันถึงท้าย M4 เหรอ
เออ ท้ายไทยขนาดใหญ่กับท้ายไทยยุทธวิธีนี่
ท้ายเก่าดีกว่าไอ้ท้ายที่แบบว่ามันเป็นสีขาวๆอ่ะ
โอเค
มันโซมไวด้วย
นี่ปืนยิงสโมกเหรอ
เอ้ยนี่นี่นี่มีใครเอาไว้ที่ซ่อมเกาะ
เย่ก็เท่อะ
ซ่อมเกาะซ่อมหมวกซ่อมหมวกซ่อมเกาะ
ไปเก็บไป
ซ่อมเกาะซ่อมหมวกซ่อมหมวกซ่อมหมวกเกาะมีแล้วอันหนึ่งอ่ะ มีใครปะ
นะเก็บไปดินี่ซ่อม
ใส่รถใส่รถ
เฮ้ยอ๋อเครื่องบิน
การจู่โจมทางยุทธวิธี
เรามันภาคพื้นดินพี่เขาเป็นภาคอากาศ
ตอนเข้ากรมทหารเรียนทางนี้มา
พี่รู้จักไหมตายโหงแอร์ไลน์อ่ะ
ไปหงแอร์ไลน์
<laughs> นี่แหละตายโหงแอร์ไลน์
เอาละขี่รถตามไปเลย เดี๋ยวพี่นำหน้าให้ คิดว่าวงน่าจะเรานะน่าจะบนเขานี่แหละมั้ง ดู เฮ้ยมี
แต่ก่อนเล่นได้อยู่นะพับจีอะ
คนยิงกันอยู่ในยองฉอนที่ชุบเลย
ได้อะ ไปดิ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 
สมกอึบสมกอึบ เอายังไงเอายังไงเราจะจู่โจมเปล่าถ้ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์เหรอ
เฮ้ยมอไซค์ จู่โจมดิ ไม่เจอมอไซค์
จู่โจมทางอากาศเลย
แล้วมอไซค์ที่อะไรมันอยู่ในป่าวะ
ไปก่อน
เฮ้ยนี่มีล้มอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งด้วย
ไปก่อนไปก่อนไม่ไกลไม่ไกลอีกโลนึง
ตรงนี้ด้วย
800 เมตร800 เมตร800 เมตร
จริงจริง
เอ้าล้มอีกรอบอะครับ
เมื่อกี้ฮอยิงเหรอ
มาจอดตรงนี้ได้นะเนี่ยจอดตรงนี้ยิงหลังมันฟรีเนี่ยมาร์คเหลืองอะ ตายแม่งเลย
เอ้เขา
ชุบไม่ทันไม่ยังไม่หมดยังไม่หมดมันยังยิงกันอยู่
หมดเหรอ
คือ
อันนี้ซ้ำใช่ไหม
ใช่สามถ้าจะเข้าเนี่ยมาจอดตรงมาร์คเหลือง เนี่ยเจอตัวงั้นเนี่ยอยู่บ้านนี้เลยเนี่ยบ้านที่มาร์คเลยเฮ้ยคนเดียวไม่ได้ไอ้ตรงนี้มันยิงกันน้องมันยิงกันน็อก13กันหนึ่ง
เฮ้ย
มาร์คเหลืองเลย มีคนกำลังวิ่งข้ามถนน
อะไรเฮีย ขอบคุณครับต่อห้ากิฟต์ซับด้วยครับขอบคุณมากครับผม นี่ยิงแม่งเลยเฮีย
ยิงโดนซ้ำไม่โดนด้วยนะเดวิด
ไว้อยู่ฝั่งนี้ตัวหนึ่งตัวมาร์คเหลืองเดี๋ยวพี่ไปป่าบมันเองพี่กำลังลงจอดแบบว่าเงียบเงียบเชียบเงียบเชียบ ปับ ไม่มีใครรู้การมาครับ
มีตัวอื่น
เดินวิ่งข้ามไปแล้ว
เนี่ยเราไม่ข้ามมาแล้ว
ได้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 
โอ้ยโคตรเจ็บเลยตัวเสื้อขาวอะ Why he not dead นายจะพี่ยึด บ้านมัน
นี่ในโกดังในโกดังในโกดัง
อ๋อยังไม่ตาย
ดีดีนะน้อง
มีตัวอื่นมาหรอ
เย็ด ไอ้เหี้ยอยู่ตรงกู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 
มีคนมา
ตายหมด
สองฝั่งเลยอะ
เต็มเลย
กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
ไอ้เหี้ยอยู่ในโกดัง
สองตัว
สองตัว
สองตัวสองตัวสอง
สองตัว
ชุบเพื่อนตัวหนึ่ง
ห่วยไม่ทำอะไรเลยโอ้โดนยิงแล้ว
ชุบอยู่ข้างในข้างในข้างในข้างหลังใช่
ข้างใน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 
ใช่ในสโมกเลยพี่ในสโมกเลยสโมกในโกดังอ่ะ แล้วมีตัวค้ำด้านนอกตรง
พี่ไม่โดน
อะอร่อยเหาะเลยนะ
อีกตัวหนึ่งปะ
ใช่แต่โกดังตัว บอกแม่ง
เหมาะ
โม
สี่ตัวครบ
นะปอนรอดหนึ่งเท่ากับรอดหมด
เมื่อกี้แม่งกูจะดูดของไอ้เหี้ยเจอไอพียิง
ไอ้พวกนี้มันหิวไงมันหิวไง
ที่ชุบปลอดภัยจัด
ไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะ
เอายิงกันเองแล้วไม่ยิงกันเองน็อกไปนะเห็นปะ
นี่มันคืออะไรวะ
มันรั่วจัด
ไอ้ที่มึงทำอยู่มันคืออะไรอ่ะ
ชุบไงชุบ
ชุบไงพี่
ทำชุบได้ด้วยเหรอ
เราเกิดเราเกิดใหม่ได้
Reselection
ไอ้เหี้ยโคตรโกงเลยสัตว์ เหี้ยพับจีแม่งเลียนแบบไอเป็กนี่หว่า
บอกให้คนเกิดกัน
แล้วพวกกูจะเกิดตรงไหนวะ
เดี๋ยวก็น่าจะเกิดในเมืองนั่นแหละล่อนมาได้อยู่ แต่ว่าไม่รู้จะโดนมันเชือดไปนะ พี่รอปอนเกิดเดี๋ยว
เดี๋ยว
แล้วกลับไป
เกิดกันก่อนเดี๋ยวพี่ปราบอันนี้
ไปลงที่เดิม
ลองช้อนโนหนึ่งแล้วอันนี้เราวงจบเนี่ยเราเคลียร์นี่ได้เราแชมป์อีกรอบปะเนี่ยคู่แข่งสี่แต้มปะนี่เรา5 แต้มนี่ เราอยู่มาร์คสี่เหรอ
ใช่ตัวหนึ่งสองตัวเลยอยู่ตรงใกล้ๆกันอ่ะ
โอเค
นี่แม่งกราฟเนี่ย
กูเอียงแล้วกูเอียง
นี่มันยิงใคร
แล้วกูหลบมันยิงใครไม่รู้
ไม่เห็นไม่ทันไม่ดูไม่ทัน
กูมั้ง
หมดละเป็นหัวปี
โอ้โหยิงไม่ตายมันอยู่นี่ว่ะโอ้ถ้ายิงคนนั้นตายจบเลยได้เก็บของกันทุกคนมีความสุข อยู่
เอเค
กดตายแล้ว ขอให้การปาเนตลูกนี้ของกูทั้งชีวิต เข้าวิ่งเข้าแต่ไม่ตายแม่งวิ่งหนีอยู่ไหนวะ
ใครวะโอ้ยตกใจหมด
โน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 
โอ้สาปลาเข้าแม่งหนี
ขอบ้างดิขอบ้างดิขอบ้างดิ
ขออะไรอะพี่
โอ้ไม่ตายอีกแล้วมันเจ็บมากเลย อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามพี่อะตรงนี้นะตรงนี้ โคตรซาก ไม่ตายที
มากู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 มา ชาร์จเลยปะล่ะชาร์จเลยปะล่ะ
ชั้นหนึ่ง
ไม่อยู่ฝั่งของพีด้วยอยู่ฝั่งพีด้วยถ้าจะเคลียร์เราต้องค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์เราเปิดน็อกก่อนได้ แตกอีกแตก
เหี้ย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 กูล้มไอ้สัตว์
มีขวา
ข้ามล้มแล้วข้ามล้มแล้ว
ล้มใต้ตึกมึงอะกูล้มใต้ตึกมึงอะ
หลัง
มีข้ามแม่ตัว เจ็บเจ็บ
ล้มเฮ้ยมีตีหนึ่งมาเนี่ยมันยิงไอ้หมอนี่เนี่ย
แล้วก็มีตึกนัดตึกมาร์คสี่
ชุบได้ปะชุบ
อยู่กับพี่เทียตัวนึง
มีหลังมีหลังตึกหนู
ได้ปะ
พี่ปออยู่ใต้ตึกนัดเหรอ
ตัวหนึ่ง
ไม่ได้เดินเคลียร์เดินเคลียร์
ซ้อนดิ ซ้อนที่พีดีกว่าวะ
พี่ปอ
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก สวยครับ
ไป
ไม่ตายได้ยังไง สัตว์
ชุบชุบชุบ
เห็นไหม
ขอยาก่อน
ได้
เจอแล้ว ไม่ไหวกับกู เหมือนตัวเดียวหรือเปล่าวะ ตรงนี้เหมือนตัวเดียวเลยไปรุ่น เพื่อนไม่เจอเฮ้ยไม่ตัวเดียวละ
ยัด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 มันปะล่ะ
ไม่ตัวเดียวละมีสองกระบอก เราต้องหาทางเข้าวงรอเล่นก่อนไหม
มีปืนมีกระสุน
มึงคิดว่าในเมืองเคลียร์แล้วเหรอกูคิดว่ายังไม่เคลียร์นะ
น่าจะยัง
อยู่ตรงนี้นะใครเอาปืนเคาะ
ว่ามันเดี๋ยววงบีบมันมาแน่เลยว่ะพี่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดิดูไว้ดูไว้ดูไว้
กูหาชั้นสองเล่นก่อนนะเดี๋ยวกูค่อยตามไปแล้วกัน
ดูไว้ ตอนนี้พี่อยู่ในแบบว่า ท่อบำบัดอะท่อน้ำเสียเฮ้ยไอ้คู่แข่งเราจะไม่ตายนี่มัน7 แต้มมันนะแต่เรา8เฮ้ยใครมีสโมกบ้างปะ
มี
มีพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวเราต้องปู
มี น้อยจะมีอันเดียว
เข้าวงว่ะเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวเราดูวงก่อนว่าอยู่นอกวงนะก่อน
ดูวงไม่เท่าไหร่ดูหลังกัน
เออ
เฮ้ยโดน
อุ๊ย
เหี้ยเดี๋ยว
ไหนไง
หลังหลังหลัง
อยู่นี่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 นี่มันจะอยู่ได้แค่ตรงนี้นะเดี๋ยววงต่อไป อยู่ได้แค่ตรงรั้ว
เจ็บ
ไม่ต้องรีบก็ได้ แต่วัดกับมันได้นะ
หนูมีสโมกห้าลูกอะ
โอเคโยนไหมพี่ได้ไหมยิงวัดมาไปเลยนะเราน็อกได้เราน็อกได้ แต่ค่ามันตายได้ก็คุ้ม
เอาไปอีกลูกหนึ่งเพราะว่ามีปืนสโมกด้วย
ชี้จากตรงไหน ในบ้าน
อืม
หามุมวัดได้นะวัดไปเลย
เฮ้ยน็อกดิ
อันนี้ไม่ใช่ตัวนี้อันนี้ตัวนี้
โตเดียวแม่
ตัวเดียวเหรอ
สองตัวที่ด้านหลังตัว
เฮ้ยเราอยู่ในวงมากกว่ามันโดนแล้วนั่งเรียบ ยิงไปเลยนะยิงไปเลย
ตัวที่เคาะหนูมาหนูไม่เห็นอะ
หัวแตกไปตัวนึง
เราชิวแล้วเราชิวแล้วบรเราชิวแล้วบร
ขอร้องเข้าไปให้กูหน่อยเอ้า
เราชิวแล้วบร
หลังกำแพงนี้หลังกำแพงนี้
โอเคกลับให้กลับบ้านดิ บ้านเนาะ
เอ้ยมาไหน
บ้านมาเขียวปะ
บ้านด้านหลังบ้านด้านหลัง
รอ ไม่ซ้ายยิงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มองไม่เห็นใครเลย
มันตายแล้วป่ะหลังกำแพงอะ
แต่พวกนี้ก็น่าจะเดินแล้ว
แต่ยาเนาะ
เดี๋ยวปูสมองให้ เนี่ยเราไปเล่นแค่ตรงนี้เนี่ย ดูมองผ่านข้ามไปนะมันสโมกอยู่รอยิงมันดิ
เหี้ยกูตายวะจะตายปะเนี่ย
ยิงทะลุสโมกอะ
แอบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สโมกไว้แอบสโมกไว้
เหี้ยเข้าตัวกูเลย
ทุบหน่อยครับ
หาอยู่หาเพื่อน แต่ว่า
เนี่ยชุบอยู่มีสโมกปะเติมไว้อะเติมไว้ลูกนึง
<laughs>
หมดวิ
มีนี่ทิ้งไว้ที่พื้นสองลูก
เฮียสโมกจะหมดแล้วนะ
เอาไม่ได้เดี๋ยวเติมได้เติมได้ยังมีเวลาอยู่ วิ่ง เนี่ยแล้วแอบหลังไอ้ดอกได้นะ ขวาไม่มีแล้วปะ
น่าจะไม่มีแล้วพี่
ต้องส่งพี่ขึ้นหินใหญ่ โอเคไม่ได้หินใหญ่ละ รอก่อนรอก่อนบอลยึดหินขวานั้นได้ปะเดี๋ยวพี่ส่งไป
เออโอเค ไปแล้วให้กูยัง
วิ่งวิ่งเอาไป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 เลย ไป
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เจ็บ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 หนักเจ็บหนัก
เราวงบีบปะ เพราะเราต้องเข้าวงนี่
หาเปิดน็อกเลยหาเปิดน็อกเลยหาวัดเลย
ให้กูหาเปิดปะ
เออหาเปิดเลยหาเปิดเลยเดี๋ยวเราขึ้นเล่นรอยิงเลย อยู่เนี้ยตัวหนึ่งต้นไม้เนี้ยตัวหนึ่ง
กูจะไปเอาตัวหลังนู่นเลยไอ้ตัวหลัง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเล่นหน่อยบอลอ่ะ
มันมีใกล้เราตัวหนึ่งวะ
มีหมดเลยมีแผงเป็นแผงหน้ากระดาน
เกือบน็อกตัวโอ้โอ้วงวงวงโอ้วงวงวง
พร้อมนะพร้อมนะเราพร้อมขึ้นปะ
เอาละ
นี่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 ต้นไม้นี้
บอลระวังขวาบอลนะ
โอ้แต่มาเจ็บแต่มาเจ็บ
ข้างหลังข้างหลังตัว
เย้
เย้ เย้
แล้วเป็นทีมอะครับน้อง ตัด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 
ยิงงัดไปโดนเลย
ตัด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 
แต่
เย้
ตัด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 
มึงไม่ชุบกูไรเฮีย
เขา
มึงชุบกูดิ
ไม่ชุบแล้วออกแล้ว
เอาออกไงวะ
SC แล้วก็ exit เลย
<laughs>
ので僕は何も何も。